มากินทุเรียนชะนีเนาะ ขอกรีดครับ แม่ นี่ทุเรียนชะนี เนื้อกำลังสุกพอดี เละนิดหน่อย ทุเรียนชะนีอ่ะมันจะหวาน มันเนื้อจะเหนียวเหนียวหน่อย จะหวาน มันจะไม่นุ่มเหมือนหมอน ชะนีเนื้อมันจะมีใย หมอนมันเนื้อใยปานกลางชะนีมันใยมันเยอะ เนื้อเหลือง อร่อย เปลือกบาง ทุเรียนรสนี้เปลือกบาง